สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะพาคุณลูกค้าคุณผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับ มานำความรู้จักนะครับ รถเจ็ดที่นั่ง โฟร์วิน นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่แค่สองคันแล้วนะครับ นะครับ เหลือวัยเก๋านะครับ กับวัยสดนะครับ มันต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดู วัยเก๋าๆก่อนนะครับ สภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ ทั้งสองคันนี้คือพร้อมใช้งานนะครับผม นี่ครับ เป็นรุ่นอะไรนะครับ เดี๋ยวพามาดูรอบคันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับได้เป็น Toyota sport Rider เครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดา โฟร์วิน ใครที่เคยเล่นนะครับสำหรับเครื่องนี้เป็นเครื่อง สามพัน เค แซด ได้เทอร์โบครับ เค แซด ได้เทอร์โบก็คือหมายถึง รอบตัวรถเนี่ย มันมาทั้งรอบตอนต้นและตอนปลายนะครับ เหมาะสำหรับขับทางไกล นะครับ แล้วก็เล่นออฟโรด โฟร์วิน นะครับ มาดูรอบคัน นะครับ มาดูภายในก่อนนะครับ ภายในคือบอกว่าสวยมากนะครับ ได้กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานแน่นอนนะครับ ได้กระจก ที่ว่าเป็นออโต้ฝั่งคนขับ มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้นะครับ ใช้งานได้ปกติเลย กระจกมองข้างพับเก็บ เป็นแบบ manual นะครับ แต่ว่าการปรับทัศนวิสัยในการมองคือแบบเป็นไฟฟ้านะครับ อุปกรณ์คือครบนะครับ ภายในเบาะสวยนะครับ รถสภาพสวยมาก ได้เบาะหนังนะครับ นี่สำคัญครับ ตัวนี้ได้เป็นพวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้นะครับ พวงมาลัยแอร์แบ็กนะครับ นะครับ เครื่องนิ่งมากนะครับ รับประกัน ผมรับประกันเครื่อง รับประกันเกียร์ ขับสอง รับประกันเกียร์โฟร์ รับประกันเฟืองท้ายไม่หอนนะครับ ขับทางไกลทางเรามีบริการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนไส้กรองให้ใหม่ด้วยนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ใกล้อยู่ไกล ทางเรามีบริการเปลี่ยนให้นะครับ พวกนี้เดิมหมดเลยครับ รถสไตล์คลาสสิกครับนะครับ รถเดิมๆเลยนะครับ คือรถสภาพพร้อมใช้งานนะครับ นะครับ คันนี้เครื่องดีเกียร์ดี แอร์เย็นภาษีไม่ขาดนะครับ ที่สำคัญในเรื่องของตัวยาง ผมใส่ยางมัดเข้าไปนะครับ ถ้าเรียกเต็มๆก็คือยาง mud terrain นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นะครับ เป็นยางตะกุยออฟโรดอย่างเดียวนะครับ ขับทางไกลก็ขับได้แต่ว่า อ่า มันจะมีเสียงดังระหว่างช่วงประมาณความเร็วอยู่ที่ แปดสิบ กิโลนะครับ ตั้งแต่ แปดสิบ กิโลขึ้นอาจจะมีเสียงดังหน่อยนะครับ แต่ถ้าปิดกระจกก็เสียงไม่ค่อยเข้านะครับ นี่ครับ ใครต้องการรถวัยเก๋านะครับ วัยคลาสสิกนะครับ รุ่นนี้บอกเลยว่า ลุยด้วยบุกเบิกเลยครับนะครับ ครับ ราคา คันนี้ขอตั้งไว้อยู่ที่ สองแสนสามหมื่น บาท โปรโมชั่น ตอนนี้มีคันเดียว คันนั้นติดมัดจำแล้วครับ นะครับ คันนั้นติดมัดจำแล้วนะครับ ไลฟ์สดวันนั้นก็นะครับ ลูกค้าโอนเงินมัดจำมา หนึ่งหมื่น บาทนะครับ อยู่แถว เพื่อนอยู่แถวทางออกไปเลี่ยงเมืองอ่ะขอนแก่นนะครับ นะครับโอเคเอาเป็นว่าตอนนี้เหลือ เค แซด คันนี้นะครับราคา สองแสนสามหมื่น บาท อุปกรณ์ครบครับไม่ว่าจะเป็นตัวยางนะครับได้ยางปีใหม่ ภายในสวยเครื่องดีเกียร์ดีแล้วก็ยางอะไหล่ตัวฝาครอบ อันนี้ก็คือของเดิมมาเลยนะครับ Toyota เค แซด Turbo นะครับ ตัวนี้ บันไดข้างนะครับก็ครบนะครับ นะครับ นะครับรอบคันเป็นประมาณนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยภาษีไม่ขาดนะครับและหลังคาก็ของเดิมมันเลยนะครับ นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูคันถัดไปมาดูวัยสดหน่อย ตัวนี้จะได้เป็น Fortuner นะครับ Toyota เนี่ยนะครับเจ็ดที่นั่งเริ่มต้นก็คือ Sport Rider ถัดไปก็จะเป็น Fortuner Fortuner เริ่มต้นตั้งแต่ปีศูนย์ ปีศูนย์สี่ที่ต่างประเทศนะแต่ถ้าประเทศไทยเนี่ยอยู่ระหว่างปีศูนย์ห้านะครับนะครับศูนย์สี่จะเห็นน้อยหน่อยนะครับ นะครับเอาเป็นว่าเริ่มต้นที่ว่าศูนย์ห้านะครับเยอะที่สุดในไทยแล้วแหละนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวโฉมใหม่นะครับ ตัวเริ่มต้นของ ที่เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าแบบนี้นะครับ ตั้งแต่ปีสองพันสิบห้าครับนะครับ คันนี้แน่นอนครับเป็น Fortuner เครื่อง สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะครับได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ นะครับคันนี้ชุดแต่งมีอะไรบ้างครับ เอาไปว่าช่วงล่างก่อน ช่วงล่างนะครับเป็นของ Profender นะครับทั้งสี่ตัวเลยนะครับ กันชนหน้าเป็นของ เอ อาร์ บี นะครับ นี่ครับ แล้วก็มีตัวไฟหน้ารถนะครับอันนี้เปิดปิดได้จริงเป็นของไพนะครับตัวนี้ก็หลักหมื่นแล้วกันชนหน้าก็หลายบาทแล้วครับนะครับแล้วก็ตัว กรองอากาศอันนี้ของจริงของซาฟารินะครับ นะครับ นะครับของแต่งเต็มนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะประมาณถ้าดูแล้วอยู่ประมาณ ไม่ถึงหมื่นนะครับแต่ว่าอยู่ช่วงประมาณ เจ็ดแปดพัน นะครับ ขนาดนี้ผมเคยเห็นในเน็ตนะครับ เจ็ดแปดพัน นะครับขนาดยาวเต็มตัวรถเลยนะครับ และหลังคานะครับเขาเรียกนะครับ นะครับชุดแต่งครบตอนนี้มาดูเรื่องของตัวยางกันบอกเลยว่ายาง ยางมัดอันนี้ผมแต่งมาประมาณอันนี้ประมาณหมื่นหมื่นแปดหมื่นเก้านะครับตัวยางผมจำไม่ได้แล้วนะครับรวมไปถ่วงล้ออะไรให้อีกนะครับก็คือราคานี้ก็คือจัดให้เลยนะครับมันจะได้เต็มนะครับ โอเคมาดูยางคันนี้ยางนี้บอกเลยว่า สามหมื่น กว่าบาทมีแน่นอนนะครับ นะครับทั้งยางทั้งแม็กครับ สามหมื่น อัพครับนะครับได้เป็นยาง บี เอฟ Goodrich นะครับเป็นยาง ที เอ นะครับ นะครับยางนี้ก็ตะกุยออฟโรดนะครับขับทางไกลสบายนะครับยางรุ่นนี้ขับแล้ว เสียงไม่ค่อยเข้านะครับยางมันยังนิ่มอยู่นะครับ นะครับ ยางก็เป็นยางปียี่สิบเอ็ดนะครับ นะครับ นะครับสภาพดอกยางเป็นประมาณนี้นะครับผม ถัดไปเดี๋ยวผมพาไปดู ในเรื่องของภายในตัวรถกันหน่อยนะครับ คันนี้ไมล์วิ่ง เก้าหมื่น กิโลนะครับ นี่ครับ รถสภาพสวยนะครับ รถได้สีเดิมจากโรงงานทุกชิ้น น็อตไม่มีขยับสักตัว นะครับ เบาะไม่มีขาดครับ ครับ เบาะไม่มีขาด พวงมาลัยครับ พวงมาลัย multifunction พวงมาลัยมีระบบ cruise control ให้นะครับ ควบคุมความเร็วตัวรถนะครับ ได้เป็นปุ่ม push start ไมล์วิ่ง เก้าหมื่นสี่พัน โลครับ ไมล์วิ่ง เก้าหมื่นสี่พัน โล มี paddle shift ให้ เป็นตัวท็อปเลยนะครับผม ตัวนี้มีรุ่น Eco Mode Power Mode ก็คือโหมดประหยัดพลังงานแล้วก็โหมดอัตราตอนเร่ง รอบเครื่องนะครับให้แรงนะครับ รุ่นนี้มีระบบ ดี เอ ซี ด้วยนะครับ ระบบ ดี เอ ซี คืออะไร คือระบบช่วยลงเขา เราไม่ต้องเหยียบเบรกครับ คุณบังคับแค่พวงมาลัยครับ มันจะลงให้อัตโนมัติเลย นะครับ กล้องมองหลังมีมาให้ กล้องอัดหน้ารถอัดวิดีโอครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังมีมาให้นะครับ คือครบเซตครับ สองคันนี้พร้อมลุยแน่นอนนะครับ นะครับผม เบาะปรับไฟฟ้าด้วยครับ นะครับ ครับ ดูสภาพรอบคันครับ รถสวยที่สีเดิม รถไม่เคยชนนะครับ นี่ครับ นะครับ วันนี้พามาดูสองคันนะครับ เดี๋ยวจะพามารีวิวทีละช็อตนะครับ ถ้าดูเยอะไปมันจะ ดูแบบน่าเบื่อเกินไปนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไล่ดูทีละช็อตนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเข้ามาเรื่อยๆมากนะครับ เข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับ นะครับ รถสภาพสวยนะครับ เออ และที่สำคัญ ไอโฟร์ทั้งสองคันนี้เนี่ย มันได้เฟืองท้าย limited เหมือนกัน เข้าใจไหมครับ มันได้เฟืองท้าย limited เหมือนกัน นี่ ตัวนี้มีเสริมแต่งกันสะบัดด้วยนะครับ ดีมาก บอกเลยว่าช่วงล่างดีรับประกันได้เลยนะครับ นี่ครับ ยางปียี่สิบเอ็ดครับ นี่ครับ นะครับ ยางปียี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ได้เฟืองท้าย limited นะครับ นี่ครับ เรารับประกันว่าเฟืองท้ายไม่หอนนะครับ นะครับ นะครับ เป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาดูเฟืองท้ายคันนี้หน่อย นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูโช้คของ Profender ด้วยนะครับ นี่ Profender ครับ โช้คครับ ทั้งสี่ตัวเลยครับ ครับ เฟืองท้ายก็เฟืองท้าย limited ครับ นะครับ ยางอะไหล่นะครับ ก็ครบนะครับ ทุกตัวยางอะไหล่อุปกรณ์ครบทุกอย่างนะครับ สำหรับวันนี้พามาดูสองคัน นะครับ ใครท่านไหนสนใจ นะครับ วัยเก๋าวัยสดต้องการรถปีลึกๆหน่อย ต้องการรถปีใหม่หน่อย วันนี้พามานำเสนอทั้งสองคัน ใครสนใจท่านไหน โทรสอบถามมาเบอร์นี้เลยครับผม ศูนย์ เก้า สี่ สอง เจ็ด สี่ สอง สอง สาม สาม ครับ เบอร์โทรครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เจ็ด สี่ สอง สอง สาม สาม สำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ผมมีแคปออโต้โฟร์เกียร์ธรรมดา โฟร์วิน สี่ประตูเกียร์ธรรมดา โฟร์วิน มีเลือกหลายคันหลายราคา สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ